อยากให้คุณพิมพ์แชร์นิดนึงว่าสามตัวแบบในใจที่แบบใช้บ่อยๆคืออะไรและทำไมถึงเลือกสามชิ้นนั้นเป็นพิเศษอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างพิมพ์นะคะก็คือสาม สามตัวที่ชอบที่สุดอ่าอันนี้เหมือนประกาศรางวัลเลยเนาะ <laughs> อ่ะจริงๆก็คือชอบหมดเลยนะคะ ไม่ได้เรียงตามลำดับว่าชอบมากชอบน้อยเนาะ
อืม
ก็คือจะมี mist ค่ะที่พูดไปแล้วเนาะว่าแบบเป็นมิตรคู่บ้าน
อืมอืม
อันนี้ก็คือต้องมีสำหรับพิมพ์เลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นเจล moisture ค่ะ ตัวนี้ก็คือพิมรู้สึกว่าแบบว่าพอ
อืม
mist ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะยังไม่สะใจ เพราะว่าพิมเป็นคนผิวแห้ง ก็คือพอโปะเจล
อืม
moisture เข้าไปที่แบบส่วนผสมมันใกล้เคียงกันมากอะ
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้เหมือน boost ผิว
อืม
อ่าในความรู้สึกพิมพ์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น cushion ค่ะ
อืม
cushion เนี่ยที่พิมใช้ก็คืออ่าหลังจากทาสองอันเนาะเวลาตอนเราออกไปข้างนอกเราก็ทาเป็น
อืม อืม
cushion อะไรเงี้ย
ก่อนออกแดดเพราะมันมีเอสพีเอฟ
ตอนออกแดด
ด้วยก่อนตีกอล์ฟ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช ใช่ค่ะก็คือตัวตัว
อืม
cushion เนี่ยพิมรู้สึกว่าดีเบาเบาเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าปกติอะพิมอะเป็นคนหน้าแห้งเนาะเพราะฉะนั้นพิมอะแต่งหน้าพิมก็จะแบบไม่ได้ใช้รองพื้น
อืมอืม อืมอืม
ก็คือใช้ตัว cushion ของ Ground Plan ที่
ตัวเดียวจบ
ตัวเดียวจบ เพราะว่า
อืม
พอเราทาครีมไปแล้วเหมือนเราบำรุง แล้วคือตัว cushion เนี่ยเขาก็มีบำรุงอยู่ข้างในนั้นอีกพิมก็ทาเข้าไปแล้วก็เรารู้สึกแบบทั้งอุ่นใจ
อืมอืม อืมอืม
ทั้งสบายใจแล้วก็สบายหน้า
อืม